ลำไยก็โสด หัวขี้เหร่กลับไปบ้านนอกไม่สนใจใยดีไม่ทำการบ้าน ทำไม แล้วมีเซ็กกับผู้ชาย ผิดตรงไหน แล้วให้เงินเขาก็ผิดตรงไหน ผิดตรงไหนอ่ะกูก็ให้เงินผู้ชายบ่อยๆ กูให้เยอะกว่าลำไยกูให้ที7 ล้าน
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าอินฟลูเอนเซอร์รุ่นใหญ่คนนี้โอ้โหมีกระแสอะไรในสังคมเนี่ยไม่พลาดค่ะรอบนี้ขอพูดบ้างนะคะเกี่ยวกับปมดราม่าของลำไยไหทองคำที่เป็นเรื่องเป็นราวที่ผ่านมาไม่นานนี่แหละค่ะงานนี้ไปซัดแรงถึงคุณปุ้ย L.กฮ.ด้วยนะคะโอ้โหฟังแล้วมีจุกจริงๆค่ะ งานนี้ฟังแล้วก็รู้เลยนะคะว่าเข้าข้างไปทางไหนค่ะจากกรณีเรื่องราวดราม่าความสัมพันธ์ของนักร้องสาวคนดังก็คือสาวลำไยไหทองคำกับหนุ่มปุ้ย L.กฮ.เนี่ยแหละค่ะที่ก่อนหน้านี้คือแน่นอนว่าทั้งคู่มีเรื่องราวระหองระแหงกัน ซึ่งคือหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนทางด้านของคุณปุ้ยเองเนี่ยก็ออกมาเปิดใจเลยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะหลักๆเนี่ยเป็นที่ตัวของปุ้ยเองนั่นแหละด้วยความที่คือสองคนเนี่ยคบกันมายาวนานกว่า9ปีใช่ไหมคะแล้วก็อยู่ด้วยกันมานานเขาบอกว่าก็มักทะเลาะกันเรื่องเดิมๆนั่นแหละเวลาที่เหมือนนิสัยผู้หญิงเนาะก็อยากกิจกรรมจัดกิจกรรมอะไรงานวันเกิดก็อยากให้แฟนมาอย่างงานปีใหม่วันเกิดเนี้ยน้องก็อยากให้ผมไปแต่ผมก็ไม่ไปผมเลี่ยงตลอดคุณปุ้ยเนี่ยให้เหตุผลเรื่องนี้นะคะว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนเข้ากับคนยาก ผมแบบคุยกับคนแปลกหน้าไม่ค่อยเป็นหรือพูดไม่ค่อยเก่งนะคะซึ่งเรื่องนี้เราก็มีการคุยกันตลอดลำไยก็บอกว่าไหนลองปรับดูไหมอะไรอย่างเงี้ยทีกับเพื่อนหนูอ่ะหนูยังเข้าทีกับเพื่อนหนูพี่เข้ากับเพื่อนหนูไม่ได้เลยทีกับเพื่อนพี่หนูยังเข้าได้อะไรเงี้ยก็ปรับกันไปแต่ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยทะเลาะกันก็ตัดสินใจแยกกันอยู่นะคะเพราะมันทนไม่ไหวแล้วเมื่อแยกกันอยู่เมื่อสักประมาณ2ปีที่แล้วคุณปุ้ยลงไปอยู่ใต้แล้วก็แน่นอนค่ะว่าระยะห่าง 5-6 เดือนเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการไขว้เขวไปบ้างในบางครั้งก็เกิดปัญหาจุกจิกขึ้นมาจนกระทั่งลำไยเนี่ยก็เหมือนว่าตัดสินใจนะคะบอกกับคุณปุ้ยไปตรงๆบอกว่าเนี่ยคืออยากจะขอศึกษาดูใจกับแดนเซอร์คนนึงได้ไหมซึ่งแดนเซอร์คนที่ว่านี่ก็คือหนุ่มบอสเอวหวานนี่แหละค่ะที่เป็นฉายาอยู่ณตอนนี้นะคะก็เลยขอเปิดใจคุยคุณปุ้ยก็โอเคบอกว่าถ้าโอเคหรือไม่โอเคยังไงก็บอกกันด้วยนะจนกระทั่งแบบว่าก็มีการเปิดใจคบกันทีนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวที่เป็นเรื่องราวในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ระหว่างบอสกับนั่นแล้วอยู่ๆก็น่าจะหายกันไปนะคะแล้วก็มีการมาคุยกับคุณปุ้ยเหมือนเดิมทีนี้ก็เรื่องราวมันก็เกิดขึ้นเหมือนเดิม ชวนไปไหนไม่ไป แบบว่าให้ไปงานนั้นงานนี้ก็ไม่ไปปฏิเสธตลอดนะคะอย่างล่าสุดเหมือนวันเกิดเนี่ยก็เรียกได้ว่าเชิญมาก็ไม่มาให้แม่มาแทนบ้างอะไรบ้างมันเลยเกิดเป็นปัญหาจุกจิกขึ้นบ่อยครั้งกับทั้งคู่จนลำไยบอกไม่ไหวละในเมื่อมันแยกกันก็แล้วกลับมาอยู่เนี่ยมันไม่ไหวแล้วตัดสินใจออกมาโพสต์โสดดีกว่านะคะแล้วก็แถมไม่พอคุณปุ้ยก่อนนะเนี่ยประชดอีกทิ้งแหวนลำไยถามว่าเอาถอดแหวนนั่นเหรอคือการถอดแหวนเนี่ยสำหรับผู้หญิงก็ถือว่าคุณตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมคะโอ้โหเท่านั้นเลยค่ะลำไยออกมาโพสต์โสดเลยบอกคิดดีแล้วใช่ไหมโพสต์โสดทันทีนี่แหละค่ะคือจุดเริ่มต้นของเรื่องที่ทำให้หลายคนเนี่ยติดตามมันไม่ได้หลับไม่ได้นอนว่าเกิดอะไรขึ้นกับคู่นี้นะคะเป็นเรื่องราวบานปลายขึ้นมาทีนี้คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าคือหลังจากที่มันมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นหลังจากที่ลำไยโพสต์ประกาศโสดใช่ไหมคะก็ คือคนก็สงสัยว่าเอ๊ะมันมีเรื่องมือที่3หรือเปล่าเพราะลำไยก่อนหน้านี้บอกว่าไม่ได้มีปัญหามือที่3อะไรแต่อย่างใดคนก็ไปขุดขึ้นมานะคะจนกระทั่งลำไยเนี่ยออกมายอมรับตรงๆค่ะบอกว่าเคยคุยกับบอสแดนเซอร์ในวงจริงแถมในตอนนั้นเนี่ยบอสเองก็คือแบบว่า เหมือนเขามีแฟนอยู่แล้วแต่เขาโกหกนะคะคือเขาโกหกว่าเนี่ยเขาเลิกกับแฟนแล้วนะแต่ยังอยู่คอนโดเดียวกันเพราะว่าตกลงในเรื่องของแมวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ลำไยก็เข้าใจว่าบอสเนี่ยเลิกกับแฟนไปแล้วแต่จริงๆคือยังไม่ได้เลิกกันก็หวังจะคบซ้อนนั่นแหละค่ะกระทั่งจู่ๆนะคะแฟนของบอสเนี่ยคือโมมาเห็นแชทก็แบบแชทคงคุยกับลำไยนี่แหละค่ะก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาเพราะว่าเอ้าในเมื่อฉันเป็นคนเสียใจฉันเป็นคนถูกนอกใจทำไมฉันต้องยอมล่ะไหนๆฉันต้องได้อะไรกลับมาบ้างโมค่ะแฟนของบอสเนี่ยไปเรียกร้องเงิน10ล้านบาทเป็นค่าชดเชยเป็นค่าเสียใจให้กับตัวเองแต่หลังจากนั้นค่ะก็เหมือนจะยังไม่จบเพราะว่าทางค่ายเนี่ยก็เหมือนเอ้ามันเรื่องมันจบไปนานแล้วนี่คุณจะไม่ออกมาพูดเรื่องนี้ไม่ใช่หรอทีนี้โมออกมาพูดก็เลยกลายเป็นเรื่องฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายค่ะเพราะตอนนี้ก่อนหน้านี้เขามีการทำสัญญากันนะคะที่ให้ไป2ล้านแต่ทีนี้โมไม่อยู่นิ่งค่ะอดีตแฟนของบอสเนี่ยก็เลยแบบว่าทำให้มันเป็นเรื่องอ่ะค่ายก็เลยรู้สึกไม่ยอม ตอนแรกเรียก20สักแป๊บหนึ่งมา50แล้วมา100ล้านแต่ทุกอย่างก็จบลงได้ดีเพราะว่าทางด้านของนายห้างประจักษ์ชัยกับโมอดีตแฟนของบอสแดนเซอร์เนี่ยก็มีการมาเคลียร์ใจกันในรายการโหนกระแส ก็เหมือนว่าในห้างเขาก็บอกว่าจริงๆไม่ได้มีเจตนาที่จะไปเรียกร้องอะไรขนาดนั้นหรอกอยากจะเชือดไก่ให้ลิงมันดูเพราะโมเขาไม่ยอมหยุดแล้วก็ไปออกรายการอย่างต่อเนื่องซึ่งหลังจากที่เคลียร์ใจกันในห้างประจักษ์ชัยแล้วโมอดีตแฟนแดนเซอร์เนี่ยก็ให้อภัยทุกฝ่ายกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทุกคนก็จบได้สวยนะคะแล้วก็ แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของลีน่าจังเนี่ยโอ้โหก็คงติดตามมากันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งสัปดาห์เหมือนกันก็อยากจะรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงลีน่าจังค่ะเธอเป็นคนที่อ่านข่าวแล้วก็ออกมาวิเคราะห์แล้วก็ชอบมาพูดถึงเรื่องราวตามกระแสในสังคมนะคะมีการออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าลำไยก็โสด ผัวขี้เหร่กลับไปบ้านนอกไม่สนใจใยดีไม่ทำการบ้าน ทำไมอ่ะแล้วมีอะไรกับผู้ชายผิดตรงไหนแล้วให้เงินเขาผิดตรงไหนกูก็ให้ผู้ชายบ่อยๆกูให้เยอะกว่าลำไยอีกกูให้ที7 ล้านผิดตรงไหนดาจาริตนี่ให้ที7 ล้านเลยลำไยก็เขามีน้ำใจอ่ะเขาเห็นว่าไอ้นี่มันก็อ๋อเพิ่งเข้ามาทำงาน มันตกงานมันก็เพิ่งทำงาน มันขอเงินเมียมันใช้อยู่เลยขอเงินโมใช้อยู่เลยก็เขาไม่มีเงินใช้อ่ะก็ให้เขาให้เงินมันใช้แค่นั้นมันผิดตรงไหนอ่ะทีนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่คุณแม่ลีน่าจังเนี่ยเขาแสดงความคิดเห็นค่ะหลายๆคนก็มีการเข้ามาคอมเมนต์คุณผู้ชมค่ะผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะส่วนมากเนี่ยก็จะเห็นไปในทิศทางเดียวกันนั่นแหละค่ะก็คือ เห็นว่าลีน่าก็พูดถูกนะบางคนบอกว่าเห็นด้วยกับลีน่าจังค่ะจะพูดกี่ครั้งก็ถูกใจค่ะเป็นครั้งแรกที่เห็นด้วยกับลีน่าจังนะคือก็จริงอ่ะ ทีผู้ชายมีเมียแล้วยังไปซื้อกินนอกบ้านได้เลย คลิปนี้คือพูดถูกใจค่ะทีมลำไยค่ะบางคนบอกว่าถ้าเรามีเงินเนี่ยเราก็จะให้ผู้ชายเหมือนกันอันนี้คือความใฝ่ฝันสูงสุด ในขณะเดียวกันค่ะก็มีบางคอมเมนต์นะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นอีกว่าจริงด้วย คือแบบจริงอ่ะด้วยความที่ สังคมไทยมันดัดจริตจริงๆอ่ะทำมาว่าเขาแบบนั้นแบบนี้บางคนที่ว่าลอยอมันอาจจะแย่กว่าลอยอก็ได้ใครจะรู้แต่มาว่าเขาลีน่าจังพูดดี บางคนก็บอกว่าใช่ค่ะพูดถูกผิดตรงไหนอ่ะชีวิตคนเราอ่ะอยากทำอะไรทำ ตามใจตัวเองอ่ะผิดตรงไหน บางคนก็บอกว่าสะใจ คือสะใจแม่ลีน่ามากอ่ะผัวขี้เหร่หน้าตาไม่หล่อในความรู้สึกของคนทั่วไปซึ่งลำไยเป็นผู้หญิงที่ไม่ถือตัวถ้าเป็นผู้หญิงทั่วไปที่มีชื่อเสียงมากขนาดเนี้ยไม่เลือกผู้ชายคนนั้นเป็นสามีค่ะเมื่อผัวขี้เหร่มีข้อเสียหรือบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกใจเนี่ยเขาไม่ได้ออกมาประจานหรือเล่าให้คนอื่นฟังแต่เวลาที่เขาสบายใจกับความรักปลอมๆของผู้ชายคนใหม่เนี่ยคือลำไยเขาน่าสงสารนะลำไยถูกหักหลังแล้วก็เหมือนลำไยถูกหักหลังแบบแล้วก็ได้ถูกหลอกด้วยขอให้ลำไยเนี่ยกลับมามีชื่อเสียงเหมือนเดิมค่ะงานนี้คนก็แสดงความคิดเห็นเพียบเลยค่ะ
ลำไยก็โสด ผัวขี้เหร่กลับไปบ้านนอกไม่สนใจใยดีไม่ทำการบ้าน ทำไม แล้วมีเซ็กกับผู้ชาย ผิดตรงไหน แล้วให้เงินเขาก็ผิดตรงไหน ผิดตรงไหนเนี่ยกูก็ให้เงินผู้ชายบ่อยๆกูให้เยอะกว่าลำไยกูให้ที่7 ล้านเนี่ย ผิดตรงไหน ดัดจริต กูให้ที่7 ล้านเลยลำไยเขาก็แบบเขามีน้ำใจอ่ะเขาเห็นว่าไอ้นี่มัน เพิ่งเข้ามาทำงาน มันตกงานเพิ่งเข้ามาทำงานมันขอเงินเมียใช้ขอเงินอีโมใช้อยู่ ไม่มีเงินใช้เขาก็ให้มัน ให้เงินมันใช้
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ